ดีพีสวัสดีค่ะ ร้านดีพีประดับยนต์โรงโป๊ะบางละมุงนะคะ วันนี้แม่ค้าก็มาอยู่กับ Ford T หก นะคะ หน้าตาแบบนี้วันนี้ลูกค้าจะมาทำการเปลี่ยนเครื่องเล่นนะคะ เดิมๆไม่มี key control พวงมาลัยนะคะ เราก็จะหวานหมูนิดนึงอ่ะเสร็จแล้วเรามาทำการถอดกันนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะภาพสั่นขออภัยนะคะ แม่ค้ามือเดียวนะ อยากให้เห็นนะคะ เห็นไหมคะ งัดได้เลยนะคะ มือเดียวก็งัดได้นะคะ ไม่ต้องงัดไว้รอนะคะ อันนี้เราก็ดึงเปลาะเปลาะออกมาเลย อิสอิส ก็จะแน่นหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ ภาพมันอาจจะสั่นหน่อยนะคะ ต้องใช้แรงหน่อยอึ๊บแอะออกมาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปลั๊กข้างในมีอยู่สามปลั๊กถอดออกให้หมดนะคะ มือเดียวมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ สักครู่นะคะ อ่า เมื่อเราชักปลั๊กออกมาแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการถอดหน้ากาก Ford นะคะ Ford T หก น่าจะเริ่มตั้งแต่ปี สิบ สิบสอง หรือ สิบสี่ไหมคะไม่ไม่มั่นใจนะคะ จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ที่ไม่ใช่หน้า เอ็ม ซี เอ็กซ์ แอล ที อะไรพวกนี้ค่ะ เป็น Ford T หก นะคะ เจ้าตัวนี้ก็จะมาทำการเปลี่ยน เก้า นิ้วพร้อมกับหน้ากากปลั๊กตรงนะคะอ่ะเมื่อแม่ค้าแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ค้าทำเสร็จจะมาแปะภาพให้ดูนะคะ เมื่อเราถอดหน้ากากออกแล้วยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ มันจะมีน็อตหัวแฉกอยู่สองตัวนะคะทำการถอดเจ้าตัวเครื่องเล่นนี้ออกมาซะนะคะ ขันน็อตออกขันน็อตออกแล้วดึงออกมาได้เลยปลั๊กข้างหลังอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนี่นะคะ เมื่อใช้ไขควงขันออกมาแล้วก็จะเป็นน็อตหัวแฉกแบบนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดึงเจ้าตัวนี้ออกมาได้เลยนะคะ ชุบชุบ พอออกมาเสร็จเรียบร้อยเราชักปลั๊กนะคะ ปลั๊กก็จะมีสองอันนะคะ มีปลั๊กเสาวิทยุนะคะ นี่แบบนี้สั้นๆแบบนี้ แล้วก็จะมีนี่นะคะ ปลั๊กวิทยุหลักจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนตัววิทยุไม่มีอะไรนะคะ จอเล็กยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไหมคะ มาแปะให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาแปะคู่เลยให้ดูว่าหน้ากากเก้านิ้วใส่แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคันใหม่ๆหรือรถของท่านออกมา เดี๋ยวแม่ค้าแกะออกมาท่านจะได้เอาเป็นไกด์ไลน์ในการถอดนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ